เอาละสวัสดีเพื่อนนะครับ กลับมาพบกับแอดก้องนี่เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น Guide Summoners War สองพันยี่สิบเอ็ด episode ที่ สอง แล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง dungeon โกเลม B10 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดไปถึง B12 เลยว่าเดี๋ยวเราจะทำทีมฟาร์มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ขอเริ่มจากทีมพื้นฐานอันแรกก่อนเลย แน่นอนว่าโกเลม B10 เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่แรกที่สุดในการฟาร์ม rune เลย ในช่วงแรกที่บอกไปครับ ฟาร์มประมาณ บี หก บี เจ็ด ก่อน ใช้พวกทีมที่ผมบอกเนี่ยนะครับ หรือมีลาพิสฟรานมีตัวอะไรโยนๆไปถ้าขอให้มีลาพิสนะครับ ก็คือเจ้า Magic Knight ธาตุน้ำเนี่ยกับฟรานเนี่ยที่ผมบอกไปว่ามันแลกได้เลยนะครับตั้งแต่วันแรกสำหรับคนที่มาเล่นช่วงฉลอง เจ็ด ปีเนี่ยถ้าใครไม่มีฟานนะครับมาเล่นทีหลังฉลองกิจกรรมฉลอง เจ็ด ปีให้เล่นเป็นเจ้าหาผู้ไฟแทน นะฮะอันนี้อันนี้บอกไปก่อนนะครับ <laughs> หลายๆคนมาเล่นมาดูทีหลังแล้วแบบว่าไม่มีใช้ตัวอะไรแทนอ่ะทีนี้จัด rune ยังไงนะครับลาพิสนะครับมันจะเป็น rune ที่ตัวเกมให้มาอย่างที่ผมบอกไปใส่เซตนั้นไปเลยนะฮะต่อไปครับ ตัวละครที่เป็นตัวละครที่ควรจะเปิดตัวได้ในเกมนี้ในในทีมนี้นะครับจะเป็นคาวเกิลแสงครับคาวเกิลแสงเนี่ยนะครับ จะ ใช้ rune Violent ดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีให้เล่นเป็น rune ว่องไวหรือ rune Swift ที่บวก speed ก่อนนะครับช่อง สอง เราจะเล่นเป็น speed ช่อง สี่ เราจะเล่นเป็นเลือด เราเน้นอึดไม่เน้นพลังโจมตีใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นค่าป้องกันเลือดหรือแม่นยำ อย่างไรก็แล้วแต่ความสำคัญคือ speed เนี่ยมันควรจะบวกหลังเนี่ยเกินประมาณสัก แปดสิบ ขึ้นไป เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ แล้วให้ออกเป็นตัวแรกหรือตัวที่สองนะฮะ ค่าแม่นยำครับ ห้าสิบ เป็นขั้นต่ำ ที่ดีคือผมจะแนะนำให้ทำค่าแม่นยำเนี่ยให้เกินประมาณสัก เจ็ดสิบ ที่เหลือนะครับให้เอาไปลงค่า speed คือความเร็ว แล้วก็เลือดแล้วก็ป้องกัน โจมตีไม่ต้อง crit rate ไม่ต้อง crit damage ไม่เอานะครับคาวเกิลคือตัว debuff ที่เอาไว้ทำให้ศัตรูไม่ได้ขยับ นะฮะเป็นตัวเปิดเกราะแตกให้เราทำ damage ได้สูงๆ ดังนั้นเน้นอึดเน้นไว โอเค นี่คือ rune ทั้งหมดที่ผมใช้นะครับ คือเราจะเน้น speed เอช พี ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แม่นยำอ่ะประมาณนี้ Artifact นะครับ อย่างที่บอกไปว่าให้ไปฟาร์มชั้น หนึ่ง ชั้น สอง มาสำหรับคนที่จะเพิ่ม stat นะครับ ก็เน้นค่าเป็นป้องกันกับเลือดสำหรับคาวเกิลนะฮะ ป้องกันกับเลือดได้หมดเลย ต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปก็คือแชนนอนแชนนอนเนี่ยก็ทำห้าดาวพอ เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้อง หก ดาวก็ได้ทำไว้แค่ ห้า ดาวนะครับทำแม่นยำให้ประมาณ หกสิบ เหมือนกัน ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไป เล่นเป็น speed นะครับ เลือดแล้วก็เลือดหรือว่าจะเป็นแม่นยำก็ได้นะฮะ หรือถ้าเกิดมีแม่นยำออฟลองเยอะแล้วเกินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคุณก็เล่นเป็นค่าเลือดนะฮะ อ่ะ stat ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูทุกเม็ด อันนี้ rune ผู้เล่นใหม่มาก อันนี้แบบ basic เลยนะครับ แล้วก็ทำไมต้องใช้แชนนอนแชนนอนเนี่ยมันมี buff ดาบกับ buff ป้องกันทำให้เรามีตีแรงขึ้นอึดขึ้นด้วย แล้วก็ skill สองมันดีมากครับ เพราะมันมีโอกาสลด speed ก็คือทำให้ monster ได้ turn ช้าลงนะฮะ แล้วถ้าเราใส่ rune stun ทำไมผมใส่ rune stun เพราะว่ามันมีโอกาสติด stun ให้กับ monster ได้ มันจะช่วยให้เราเคลียร์ wave ที่เป็น wave monster แบบ monster ลูกกระจอกที่มาเป็นเสาเป็นอะไรพวกนี้เพราะถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันตีเรามันจะโดนแรงมาก ถ้าเราใส่ rune stun ไปออก skill หมู่ปุ๊บมีโอกาส stun เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย ส่วน skill หนึ่งเนี่ยมีโอกาสติดตีฉลับ ตีฉลับในเกมนี้เนี่ยจะทำให้ monster ที่ตีมันเนี่ย damage เบาลง แล้วก็ตีไม่ cri ด้วยนะครับทำให้เรายืนรับ damage ของบอสได้นานขึ้น ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งคอนหนึ่งที่หาง่ายมากตัวเกมแจกจาก quest ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าไงเอ่อสบายที่สุดแล้วในการในการที่จะแบบว่าปั้นมาในช่วงแรกแล้วช่วยผ่านดันได้นะครับ ตัวมันดีมากๆ อ่ะนี่คือในส่วนของแชนนอนนะครับ เป็นตัวละครที่ทำห้าดาวก็เกินพอแล้ว ต่อไปนะครับฟรานฟรานเนี่ยจะทำ status เหมือนคาวเกิลแต่ไม่ต้องมีแม่นยำก็คือฟรานเนี่ยจะเน้นไวแล้วก็อึดอย่างเดียวนะครับแต่ฟานมีค่าพลังโจมตีไว้หน่อยก็จะดีคือจากที่เราต้องลงค่าแม่นยำแล้วเอาไปลงค่าพลังโจมตีแทนเพราะฟราน heal แรงตามค่าพลังโจมตี แต่ให้มีเลือดกับ defense เยอะๆก่อนแล้วค่อยไปลงค่าโจมตีนะเราเน้นเลือดกับความอึดของป้องกันก่อน ซึ่งผมจะแนะนำให้จริงๆแล้วเนี่ย artifact เนี่ยควรฟานควรจะใส่ไปป้องกัน สอง อัน เพราะว่าฟานมีค่าพลังเริ่มป้องกันเริ่มต้นที่ต่ำนะครับผมจะหาให้หา artifact off หลักที่เป็นป้องกันมานะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะเล่นเป็น speed แล้วก็เลือดแล้วก็เลือดไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเล่นไป violence เหมือนกันถ้าไม่มีจริงๆให้เล่นเป็น swift นะฮะ swift ก่อนและอนาคต late game เรามี violence หรือว่า rune ตัว B เนี่ยให้เอามาเปลี่ยนนะครับเพราะว่า extra turn มันได้ turn เพิ่มเนี่ยมันขี้โกงที่สุดละนะครับอีกคู่หนึ่งของมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวิวนะครับอันนี้ผมใช้ในการลงพวกเอ่อ content Guild War ด้วยก็เลยใส่เป็นวิวแต่ปกติคือใส่ rune เลือดก็คือตัว E นะเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก็ได้เพิ่มป้องกันก็ได้ แล้วก็ใส่เป็น rune swift หรือว่า violent นะครับก็คือเราเน้นให้มันไวอะไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะตัว damage หลักนะครับก็จะเป็นอินุงามิมืด crit rate ต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีการทำ rune ตัว damage ทุกตัวนะครับที่เป็นตัวลงดันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะทำ crit rate ให้เกิน แปดสิบ ถ้า crit rate ไม่ถึง แปดสิบ แก้ซะนะครับเอ่อไม่จำเป็นต้องเล่นเซตครบก็ได้ตัว damage นะขอแค่ status crit rate เกิน แปดสิบ แล้วช่อง สี่เนี่ยหา crit damage มาให้ได้ ช่อง หก หาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ช่อง สอง หาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่เป็น off หลักให้ได้นะครับบางคนเขาจะใส่เป็นเซตเพิ่ม crit อ่ะสามเซตเลยเพื่อทำ crit rate ให้สวยๆ damage อาจจะน้อยลงไปพลังโจมตีจะอาจจะน้อยลงไปหน่อย แต่ว่าตี crit แน่ๆทำให้ damage มันนิ่ง เวลาฟาร์มเราจะคำนวณได้ว่าเอ้ยมันจะประมาณกี่ turn จบ แล้วก็เวลาประมาณเท่าไหร่ มันจะไม่แบบเหมือนออก skill ไปไม่ crit อะไรเงี้ยทำ crit ร้อยได้ยิ่งดีนะครับถ้า crit ร้อยไม่ได้ก็อย่างน้อยคือขอ แปดสิบ ขึ้นไปนะฮะเซตที่นำก็จะเป็นตัว A นะครับเซตพิฆาตที่บวกพลังโจมตีหรือเซตที่บวก crit damage นะฮะ หรือไม่ก็เล่นคู่กับเซตที่บวก cri หรือไม่งั้นก็เล่น cri สามเซตหรือจะเล่นแบบ cri สองเซตแล้วก็หา op หลักให้มันตรงๆ ก็ได้ แล้วก็ในส่วน artifact ตรงพวกนี้เนี่ยก็คือใส่เป็นโจมตี สอง ช่องเลยที่เป็น op หลักนะครับ op รองไม่ต้องสนใจนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับได้ op อะไรมาช่างหัวมันขอแค่ op หลักตีบวกสิบห้ามาพอแล้วเอา status นะเอา status นะครับ นี่จะเป็นทีมพื้นฐาน leader เราใช้เป็นลาพิสเพราะว่าบวกพลังโจมตีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมแรกนี้น่าจะทำสำเร็จได้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ โอเค ทีมนี้คือเป็นทีมที่ทำได้ในหนึ่งสัปดาห์เลย ฟรานนะครับแลกได้จากเหรียญใช่ไหมจริงๆในคลิปก่อนผมบอกแล้วแต่ผมจะบอกอีกทีนึงว่าแต่ละตัวหาจากไหนบ้าง ลาพิสแจกนะครับไอตัวนี้เปิดได้จาก scroll ขาว หรือ quest ผู้เล่นใหม่มีแจกแชนนอนนะครับแล้วก็ คาวเกิลกับอินุงามิมืดได้จาก dungeon ลับ ต้องไปฟาร์ม dungeon ธาตุอยู่ตรงไหนนะครับนี่เลยต้องรอวันที่มีดันธาตุมืดกับธาตุแสงเปิด แล้วคุณไปฟาร์ม เอ่อหาธาตุมาปลุกพลัง แล้วถ้าคุณเจอ monster คุณก็ลงไปฟาร์มชิ้นส่วนของตัวละครที่จะอยู่ใน dungeon ลับแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณหาเองไม่ได้ให้คุณไป add เพื่อนใน channel หนึ่งร้อยสิบ หาคนที่เขาเจอ dungeon นะครับถ้าเขาเจอ dungeon แล้วมันเด้งขึ้นมาในช่องแชทเวลาคนเจอ dungeon มันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าเจอ dungeon อะไร คุณให้คุณกระซิบไปหาเขาแล้วขอ add friend นะครับคุณ add friend ปุ๊บคุณจะลงไปฟาร์มคุณจะเจอ dungeon มันก็จะขึ้นมาแบบนี้รีเกมครั้งหนึ่งออกเข้าใหม่ปุ๊บหลังจาก add เพื่อนเสร็จนะมันจะขึ้น dungeon มาคุณก็ลงไปฟาร์มชิ้นส่วน อินุงามิกับเอ่อเจ้าลอเรนหรือคาวเกิลแสงได้จาก dungeon ลับนะครับที่ drop จากเอ่อ dungeon ธาตุ โอเคไหม ต่อไปฟรานนะครับได้จากการแลกในร้านค้านะครับผมเหรียญโบราณนี่เลยเหรียญโบราณซึ่งในกะซึ่งใช้ สี่สิบ สี่สิบ ชิ้นส่วนก็คือแลกสี่ครั้งหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญได้จากไหนนะครับกิจกรรมเจ็ดปีครับมันจะได้ในส่วนของตราประทับมาให้เอาไปแลกที่ร้านค้านะครับเรามาซื้ออันนี้ก่อนเลย กดสี่ครั้งมาแล้วเอาไปแลกให้ได้น้องฟานหนึ่งตัววันแรกก็ได้แล้ว login มาปุ๊บคุณก็เอาไปแลกเลยนะครับมันจะได้ประมาณยี่สิบเหรียญมั้งผู้เล่นใหม่อะมาปุ๊บได้เลยวันแรกก็ ซื้อฟานมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปซื้อ scroll นะซื้อฟานก่อนนะผู้เล่นใหม่นะครับ อ่ะ ซื้อฟานมาแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยอัพ skill อัพยังไงนะฮะอัพ skill ฟานเนี่ยก็คือใช้เอ่อ fairy นะครับสองดาวได้จาก scroll ขาว นี่นะครับ scroll ขาวจะมีเปิดออกมาจะมี fairy ลมอยู่ Fairy Queen สามารถอัพ skill โดยการที่เราเอา fairy พวกนี้มากินอัพ skill ได้เนี่ยพวกนี้ได้หมดเลยทุกธาตุนะครับ Fairy Queen กินลูกๆของเขาได้เป็นราชินีกินได้หมดนะครับ อ่าโอเค นี่ก็คือในส่วนของวิธีการได้มาของแต่ละตัวนะครับแล้วก็ เซตทีมนี้เสร็จปุ๊บคุณก็จะสามารถผ่านโกเลม B10 ได้อันนี้คือทีม แรกที่จะได้เล่นนะครับ อ่าคาวเกิลเกิดฟานฟานเสร็จปุ๊บตามด้วยแชนนอนนะครับลาพิสออกแล้วก็อินุงามิปิดท้าย ล็อกบอสไปเลย วิธีการล็อกบอสนะครับ ให้กดบอส battle บอสกลางกับบอส dungeon นะครับ ให้เลือกกดที่บอสเลย โอเคไหม เหมือนเสียง มันจะ delay นิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ แป๊บนึงนะ ผมเชื่อมใหม่ให้ดีกว่า เอาอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะ พอดีช่วงนี้เลี้ยงลูกอยู่ด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปให้เท่าไหร่นะ ก็นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ <laughs> หยวนๆให้ผมหน่อย <laughs> ช่วงนี้ที่แบบว่าทำอะไรต้องรีบๆมากเลย เดี๋ยวลูกร้องเดี๋ยวอะไรนะฮะ อ่าโอเค น่าจะเสียงไม่ดีเลยละ ล็อกบอสไปเลยนะครับ อันนี้คือโกเลม B10 ทีมแรกที่ต้องทำ นะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาที ถ้าเกิดคุณ rune ไม่ถึงผมก็อาจจะใช้เวลาประมาณสองนาทีนะครับ อ่านี่ก็ ทีมแรกไปก่อน หลายๆคนถามพี่ครับ ปิดแอนิเมชันยังไงครับ นี่นะครับ ไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็กด Animation Boss กด Off มันจะไม่มี cutscene มันก็จะฟาร์มเร็วขึ้น โอเค อันนี้กดมากดตรงนี้นะ ต่อไป ทีม B10 นะครับ ให้เร็วขึ้นให้เร็วขึ้น มีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยน channel ออกนะครับ ใครที่มีโจ๊กเกอร์ลมครับ ให้ใส่โจ๊กเกอร์ลมเข้าไป โจ๊กเกอร์ลมนะครับแป๊บนึงนะ น่าจะอยู่ในคลังผมนะครับ ตัวไหนวะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับ แล้วเอาโจ๊กเกอร์เป็น lead แทนนะฮะ โจ๊กเกอร์ลมเหมือนกันครับ พยายามทำ cri ให้เกิน แปดสิบห้า โอเค cri เกิน แปดสิบห้า แล้วก็ทำโจมตีกับ crit damage ให้บ้างที่สุด โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ลมเนี่ย ถ้า ให้เร็วที่สุดจริงๆ ตามตามตาม step เนี่ย ต้องให้โจ๊กเกอร์ลมเปิดตัวแรกเลย คือสัตว์ไม่ต้องมี buff ดาบสัตว์โป้งเดียวตาย หรือ ตามตัว buff ดาบ เช่นตามฟาน ฟานออกปุ๊บ แล้วโจ๊กเกอร์สาด แล้วคือต้องหมด wave เลยนะครับ ซึ่งโจ๊กเกอร์ลมเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือใน scroll เจ็ดปีให้เลือกเป็นหนึ่งในตัวละครสี่ดาวที่มันจะสุ่มออกด้วย คุณจะได้มีโอกาสได้มันนะครับ ได้มาก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าใช้ในการสาด arena ด้วย เคลียร์แต้มเก็บแต้มฟาร์ม arena ให้เร็วขึ้น แล้วก็ใช้ในการลงโกเลมด้วยนั่นเอง ใช้ได้ถึง B12 เลยนะครับ เอ่อ อันนี้คือ rune ของโจ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนว่าผมจัด rune ยังไงนะครับ ก็เน้น cri rate cri damage แล้วก็เนี่ยเล่นเป็นโจมตีนะครับ cri damage นะฮะ แล้วก็โจมตีนั่นเอง โอเค rune ผมจะเวอร์หน่อยนะ <laughs> แบบเวอร์สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ได้เวอร์สำหรับผู้เล่นเก่าแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม status มันเยอะจังอันนี้เป็น rune ที่มันเสริมอะไรมาหมดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอาให้แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ crit rate ให้เกินแปดสิบ แปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ปรับเป็นอย่างนี้ก่อนถ้าคุณมีโจ๊กเกอร์เอา Shannon ออกได้และสุดท้ายเราจะเอาลาพิสออกและใส่ตัว damage ลงไปย้ำบอสเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือสำหรับ B10 ก่อนนะสำหรับ B12 เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือผมจะแนะนำเป็นแมวลมเอาไว้ขั้นสองก็ได้นะครับแต่นี่ rune ผมขาดไปช่องนึง <laughs> เอ่อหรือว่าตัว damage อื่นๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมีตัว damage อื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่มีเหรอเอาเป็นว่าผมใส่เป็นลาพิสไปก่อนแล้วกันอ่ะอันนี้ก็คือปรับเป็นทีมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นมันจะเร็วขึ้นถ้าเป็นโจ๊กลมนะครับ อ่ะโจ๊กมันสาดตุ้มเดียวจบเลย คิดแปดสิบห้าไม่คิด อีดูกับมีมืดเนี่ยมันจะแรงตาม debuff แดง debuff แดงที่อยู่บนหัวมอนมอนนะครับยิ่งถ้าเกิดมี buff สีแดงอยู่บนตัว monster เยอะเท่าไหร่เนี่ย skill สามที่มันตกไปมันจะยิ่งแรงขึ้นนะฮะ อ่ะเห็นไหมเวลามันก็จะเร็วขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบพวกแมวลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเร็วกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะเมื่อกี้ผม เผื่อใครไปทำแมวลม awake สองมานะครับ rune มันหายไปไหน ไปแกะออกตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะ อ่ะแมวลมนะแมวลมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี crit rate นะครับเอาแค่ critical damage เพราะว่าถ้าเกิดว่า monster ติด debuff แดงเนี่ยแมวลมจะมีพาสความสามารถคือตีติด crit อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็หา crit damage เยอะๆเลยนะครับเล่น rune crit damage ไปนะครับเล่นเป็น attack นะครับ crit damage แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์ไปเลย เรียง speed อย่างที่บอกไปครับพยายามให้อยู่หลังคาวเกิลกับอยู่หลังฟรานเพื่อให้มัน buff ดาบกับเปิดก่อแตกให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยตีนะฮะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันเล่นได้ถึง B12 เลยนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนเป็นแมวลมแล้วนะ อ่ะก็สามารถเล่นได้จนจบ B12 สำหรับทีมนี้ แต่สำหรับ B12 เนี่ยมันต้องใช้ rune เยอะนิดนึงนะครับถ้าแบบว่าไม่อึดพอเนี่ยมันจะไม่ผ่าน ผู้เล่นใหม่โฟกัส B10 ก่อน อย่าไปฝืน B12 มากนะเพราะว่าเสาบ้านคุณยังไม่มี rune คุณอาจจะอยู่ในระดับที่ยังไม่แรงพอนะครับแล้วก็ยังจบบอสไม่ได้อะไรเงี้ยนะไม่อึดพอด้วยอะไรเงี้ยนะ อ่ะสังเกตว่าเราจะมีตัว damage มาตีบอสมากขึ้นหนึ่งตัวมันจะเร็วขึ้น อืมอ่ะเวลามันจะลดลงไปอีกนะครับ ทีมนี้ไปถึง B12 ได้เดี๋ยวผมขอใส่ใส่เอ่อพวก artifact ให้ครบๆนิดนึงนะครับมันจะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมัน จบช้านะครับพวก artifact เนี่ยก็สำคัญอย่างที่บอกไปคือฟาร์มแบบ พวก <laughs> ชั้น หนึ่งชั้นสองก็พอแล้วนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เนี่ยประมาณนี้นะครับคือพอจะลง B12 เนี่ยสิ่งสำคัญคือ speed ความเร็วเราต้องสูงขึ้นสองคือเราต้องอึดขึ้นนะฮะเลือดของตัวละครที่จะใช้ในการลงชั้น B12 เนี่ยมันจะต้อง เพิ่มขึ้นละ บวกหลังอย่างน้อยประมาณเนี้ย แปดพัน จริงๆบวกหลังเลือดทุกตัวเนี่ยมันควรจะได้ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ขึ้นไปถ้าทำได้นะ อาร์ติฟง artifact นี่ต้องยัดมาหมดละตัวละครต้องหกดาวหมดแล้วนะครับอย่างเงี้ยพยายามยัดยัดเข้าไปให้มันเต็มๆนะครับ status มันจะต้องสูงขึ้นไปแล้วไม่งั้นเนี่ยมันจะรับบอสไม่ไหวแล้วถ้าเกิดโดนโดนบอสตุ๊บเดียวตายเนี่ย ไม่ดีแน่นอนนะฮะก็มันจะมาต่อที่ทีมทีมนี้เนี่ยสามารถได้จากทั้ง B10 เนี่ยแล้วขึ้นไปต่อ B12 ได้แต่ว่าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้า rune ไม่ถึงก็จะไม่ร้อยนะครับ อืม อันนี้ผมให้ดู step เลยนะว่าทำทีมนี้แล้วไปต่อทีมไหนแล้วก็ต่อยอดยังไงได้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีทีม safe safe ให้อีกทีมนึงด้วย สำหรับคนที่มีผัวน้ำเดี๋ยวมีให้อีกตัว หมายว่ามีให้อีกทีม <laughs> ไม่ใช่มีให้อีกตัว แล้วบางคนถามไอ้ทีมพิษอ่ะเดี๋ยวผมมีให้ดูด้วยแต่ว่าทีมพิษเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีนึงนะฮะแต่เดี๋ยวให้ดูเฉยๆว่า end game แล้วเขาฟาร์มยังไงกัน ยาวๆไปครับ สังเกตว่าบอสตีแรงมากนะ ถ้าไม่อึดนี่คือแบบตุ๊บเดียวหาย อันนี้ขนาดผมอึดมากๆเลยนะท่านผู้ชม อ่ะฟาร์มไม่ถึง B12 แต่ต้องอึดหน่อยอันนี้รูต้องเยอะละเสาบ้านต้องมีละนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะแนะนำมากนะฮะก็ ไม่ต้องเล่นโจกลมช้าแต่ชัวร์กว่าเยอะนะครับมันจะเป็นทีมที่ต้องใช้ผัวน้ำ ด้วย <laughs> และผัวน้ำดีมากเพราะว่าใช้มังกรต่อนะครับเดี๋ยวผมหาผัวน้ำก่อนนะครับมันอยู่ไหนนะฮะ Monster ผมมันก็เยอะแยะไปหมดนะฮะเวลาจะหาทีนึงนี่ลำบากมากอ่ะผัวน้ำนะครับเจ้านี่เลยเอามาเป็น lead เลยนะครับเราจะเน้นชัวร์มากขึ้นผัวน้ำทำ status ยังไงนะครับ speed นะครับแล้วก็เลือดแล้วก็แม่นยำทำแม่นยำให้สัก แปดสิบ ขึ้นไปนะฮะเราจะต้องใช้ในการ freeze แล้วก็ ซี ซี นะครับเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมี freeze ด้วยแล้วก็มี slow มี glancing ก็คือทำให้ monster ตีฉลับแถมยังสามารถลดเกจของเสาไม่ให้มันมาเกาะแตกใส่เราหรือ buff ดาบให้กับบอสได้แล้วเนี่ยเล่นตัวนี้เนี่ยมันจะ safe ขึ้น แล้วที่เหลือก็คือลงค่า status ความอึดให้มันอึดๆนั่นเองนะครับสำหรับไทรอนนะฮะแล้วเราก็จะเล่นกิฟฟอนไฟครับถ้าบอกเฮ้ยกิฟฟอนไฟมันธาตุไฟเอาไปลงดันน้ำได้เพราะกิฟฟอนไฟมันมีลด speed หักดาบแล้วก็มีตีบอสแรงตามเลือดได้นะครับดังนั้นกิฟฟอนไฟเนี่ยยังสามารถไปได้ทุกๆดันนะครับรวมถึงไอ้เจ้าโกเลมนี่มันก็ไปได้เหมือนกัน B12 อยู่ไหนวะ อ่ะนี่นะครับจะเป็นทีมนี้แทนทีมนี้นี่จะแบบว่ามีตัว damage สองตัวก็คือกิฟฟอนกับอินุนะครับแล้วข้อสำคัญคือผู้เล่นใหม่มักจะตายระหว่างทางก่อนไปถึงบอส ตัวละครอย่างผัวน้ำกับกิฟฟอนไฟ Awake สองที่มีหักดาบแล้วก็มี freeze มีหยุดศัตรูเนี่ยจะทำให้เราเล่นแล้ว safe ขึ้นเยอะมากให้เราไม่ตายระหว่างทางแน่นอนแล้วบอสเองก็มีโอกาสผ่านเยอะด้วยนะครับอ่ะว่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะฮะแต่ว่ากิฟฟอนไฟให้ดู status ก่อนกิฟฟอนไฟจัด status ยังไงนะครับกิฟฟอนไฟเป็นตัวละครที่ตีแรงตามเลือดฝั่งตรงข้ามดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าพลังโจมตีขอแค่มีเอาแค่มี crit rate กับ crit damage พอแล้วแม่นยำกิฟฟอนไฟควรเกิน เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ เช่นเดียวกันเป็นตัวละครที่พอเอาไว้ขั้นสองมาแล้วคุณสามารถเอาเดวิมอนให้มันกินแล้วคุ้มกินให้ skill สอง skill สามเต็มได้เลยถ้าเกิดคุณมีเดวิมอนเหลือนะครับเป็นตัวละคร Awake สองไม่กี่ตัวที่ผมแนะนำให้เอาเดวิมอนไปกินอินุงามิมืดไม่ต้องนะครับอัพมาปุ๊บไม่ต้องอัพ skill แล้ว Awake สองมาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องอัพ skill เพิ่มเติมเพราะการอัพ skill ของ Awake ขั้นสองเนี่ยมันไม่ได้เอาตัวละคร แบบอินุงามิมืดธรรมดาไปกินได้อินุงามิไฟปกติกินไม่ได้มันต้องเป็นตัว Awake ขั้นสองเหมือนกันเอามากินซึ่งมันทำยากเอาเดวิมอนกินไปเลยแต่อินุงามิไม่ต้องทำเฉพาะกิฟฟอนพอเอา skill สอง สามให้เต็มนะฮะเพราะว่าตัวมันดีจริงๆใช้เยอะมาก แล้วก็ status นะครับก็จะเป็น speed นะครับ crit damage แล้วก็แม่นยำ violence ดีสุดถ้ายังไม่มีให้เล่น swift หรือว่า rune ที่บวก speed นะครับ เร็วๆสำคัญคือเวลาเล่นผัวน้ำกับกิฟฟอนไฟ combo นี้ไปมังกรต่อด้วยกิฟฟอนไฟ speed รวมต้องเร็วกว่าผัวน้ำเสมอนะครับ step การเล่นคือกิฟฟอนไฟก่อนผัวน้ำนะฮะแล้วกับฟานกับคาวเกิลใครก่อนก็ได้ และอินุงามิขอคนสุดท้ายอ้าว กดไปโดนอีกแล้ว แป๊บนึงนะ กดไปโดนทีต้องไปหาตัวมันอีกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างนอกใช่ไหมเออ เอาอยู่นี่อยู่นี่โอเค ก็จะเป็นทีมนี้นะครับก็อันนี้คือกิฟฟอนไฟนะฮะ speed crit damage แม่นยำอ่ะเปิดให้ดูครบทุกช่องนะครับ ส่วนตรงนี้เอาเป็น จริงๆมันไม่ต้องเอา Attack นะอันนี้ผมใส่ผิดนะครับ <laughs> อันนี้ผมใส่ผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกิฟฟอนไฟสามารถใส่เป็นเอ่อเลือดหรือป้องกันก็ได้ถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยเล่นจริงๆเนี่ยกิฟฟอนไฟกับผัวน้ำจะไม่โดนตีอยู่แล้วดังนั้นขอ crit rate เกินเจ็ดสิบ crit damage เยอะๆแล้วก็แม่นยำเกินเจ็ดสิบห้าพอแล้วนะครับแล้วก็ speed เยอะๆดังนั้นกิฟฟอนไฟ speed crit rate crit damage แม่นยำสี่ status นะครับ เปิดก่อนผัวน้ำผัวน้ำนะครับเอาเลือด defense speed แล้วก็แม่นยำโอเค อ่ะที่เหลือสามตัวนะครับเหมือนเดิม เห็นไหมมาถึงปุ๊บมันจะลด speed และหักดาบเลยเห็นไหมแล้วฟอ freeze ต่อคือเราอาจจะช้ากว่าโจ๊กเกอร์ก็จริงแต่สังเกตว่า monster จะไม่ได้ turn เลยเพราะว่าไทรอนกับ ไอ้เจ้าไอ้ผัวน้ำเนี่ยกับไอ้เจ้ากิฟฟอนไฟเนี่ยมันจะคุม gauge ไว้ตลอดเวลาลด gauge slow freeze นะครับดังนั้นเนี่ยเข้าพวก wave monster ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่โดนตีเลยชัวร์ๆถึงถึงโดนตีก็ไม่ตายเพราะว่ามันมีหักดาบเห็นปะหักดาบนี่ลดพลังโจมตีไปเยอะมากเห็นไหมแล้วมันก็ freeze ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็เนี่ยก็ให้ใช้อินุงามิมืดกับกิฟฟอนจิกๆไปเรื่อยๆแล้วก็ลด gauge เห็นไหม monster ไม่ได้เล่นนะครับเราก็เนี่ยครับ control gauge ไปตีไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เอาอินุงามิมืดตีไป กิฟฟอนจิกอ่ะ freeze ต่อ ปึ๊บ ตบอืมไซโคน ช้ากว่านิดนึงนะครับแต่ว่าเล่นได้เหมือนกัน เห็นไหมมาถึงหักดาบไปแล้วอะต่อให้เสามันยิงเราก็ไม่ตาย นะฮะ แต่แม้ว่าจะอย่างนี้ก็ตามนะครับถ้าจะลง B12 แล้วนะครับทุกตัวละครเนี่ยเลือดบวกหน้าหลังเนี่ยควรจะได้สัก หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะ แล้วก็ defense บวกหน้าหลังเนี่ย รวมนะครับรวมรวมเลขที่ได้จากค่าตั้งต้นกับ rune เนี่ยควรจะแบบว่า defense ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย ขึ้นกับเลือดประมาณ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปไม่งั้นไม่ไหวนะฮะ B12 ต้องมี status ที่สูงกว่าพอสมควรเพราะยังไงบอสโกเลมมันจะต้องตีเราบ้างอยู่แล้วนะ ทีมนี้จะชัวร์กว่าเยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แต่จะช้ากว่า ในขณะที่ทีมที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ที่ใช้ตั้งแต่ B10 ที่เป็นแมวลมอะไรพวกนั้นเนี่ยถ้า rune ไม่ถึงเสาบ้านไม่ถึงเนี่ยคุณอาจจะตายได้นะ ไม่ใช่อาจจะตายได้อะคุณอาจจะตายบ่อยๆเลยแหละ <laughs> อืม เห็นไหมมีหักดาบมันก็สบายๆเห็นไหมลดเกรดไปเรื่อยๆเห็นไหมเสาไม่ได้เล่นครับดังนั้นเนี่ยบอสจะไม่มี buff ดาบและบอสก็จะไม่ไม่ไม่มีเกราะแตกมาใส่เราด้วยถ้าเราไม่มีโดนเกราะแตกนะครับแล้วบอสติดตีฉลับติดหักดาบเห็นไหมดูมันตี damage เราดิมันแทบไม่ลดเลยครับ ต่อให้คุณ rune อ่อนกับผมคุณก็แบบว่าโดนตีทีเดียวไม่ตายอ่ะฟานฮิวทันอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็ลดเกรดไปเรื่อยๆ ผัวน้ำกับเอ่อกิฟฟอนไฟเน้นเป็น rune violence ทั้งคู่นะครับถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกประจำนะครับ violence ไม่มีให้เล่น swift ไปก่อน คือเล่น rune rune บวก speed นั่นแหละนะ เนี่ยมันจะแบบว่าเหนื่อยๆช้าๆนิดนึง ค่อยๆนวดไปนะครับ ช้าหน่อย ถ้าโดนเกาะแตกนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะมีสิทธิ์ตาย <laughs> โอเค อ่าสำหรับใครที่ทำ B สิบสอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้นะไม่จำเป็นต้องรีบนะครับทำทีมลงหอให้เสร็จก่อน โอเคไหมทำทีมลงหอให้เสร็จแล้วค่อยมาทำทีมนี้ก็ได้มันจะประมาณ สองถึงสาม นาทีกว่าแต่ถ้าเกิดฟาร์มได้ชัวร์ๆก็ถือว่าคุ้ม อ่านี่คือทีมสำหรับการฟาร์ม B สิบสอง อีกทีมหนึ่งที่เน้น safe แต่ช้าหน่อย นะครับ ทีนี้ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทีมโกเลมนะครับจะเป็นทีม end game ที่ตอนนี้ผู้เล่นเขาฮิตกันมันก็คือทีมพิษนะฮะซึ่งไอทีมพิษเนี่ย มันก็ดีแต่มันมีโอกาส fail ค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันหลายๆหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเกิด rune ไม่แข็ง rune ไม่แน่นจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำให้เล่นนะครับมันจะต้องใช้ Grimfire Awake สอง แล้วก็ Dryad ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมจะเปิด rune ให้ดูคร่าวๆแต่ยังไม่มีอธิบายนะครับในส่วนของทีมนี้นะเพราะว่า เอ่อมันจะแบบเสียเวลามากนะครับเดี๋ยวขอทำเป็นคลิปแยกไปอันนี้ผมให้ดู rune คร่าวๆนะครับโจ๊กตัวเดิมนะครับอันนี้กิมไฟนะครับเราใส่เป็นสองวิวนะครับใส่วิวเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนไอ้โกเลมมันมัน freeze เรานะครับอ่ะวิวแล้วก็ shield shield เพราะว่าเอาความอึดนั่นเองนะครับเล่นเน้นแม่นยำเยอะๆนะครับ speed เราจะให้กิมไฟเปิดก่อนนะครับตามด้วยเอ่อเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกิมไฟกับโจ๊กจะต้องเปิดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าไดแอดสองตัวนะฮะ speed พื้นฐานก็จะเรียงตามที่ผมจัดเลยนะดูเป็นแนวทางได้นะครับ อ่าเน้นแม่นยำเยอะๆนะฮะ บางทีก็ใส่ไฟก็ได้เพื่อเพิ่ม damage ให้กับโจ๊กเกอร์นะฮะ เนี่ยนะครับ โอเคของผมใน damage โจ๊กลงมันจะขาดๆหน่อยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ทาทูออกตัวสุดท้ายเป็นตัวจุดระเบิดพิษนะฮะ ไป ทีนี้มีโอกาสล่มนะมันผ่านประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะบางทีมันก็ล่มบ้างนะครับเพราะว่า rune เราไม่ถึงนะ เนี่ยโจ๊กลมผมมันเบาไปนิดนึงนะครับพอดีเสาบ้านผมยังไม่เต็มเหมือนกัน เนี่ยเราใส่วิวจะได้ไม่โดนฟีดนะครับ อ่ะสายพิษไปแปะพิษแปะพิษจุดตูมหมด <laughs> อันนี้คือทีม end game นะครับแต่เดี๋ยวไอทีม end game แบบนี้เนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบหรอก เรียบร้อย <laughs> ไวไหมอ่ะอันนี้คือ end game สุดเลย มันก็จะประมาณนี้นะครับฟาร์มประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ วินาที ถึงยี่สิบถึงห้าสิบและ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบอ่ะโดยประมาณนะฮะ โอเค ส่วนใครอยากสงสัยเกี่ยวกับการจัดทีมนี้เดี๋ยวผมอาจจะทำแยกให้อีกทีอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าแบบ rune ประมาณไหน แล้วก็มันมี mechanic อย่างไรนะครับและอันนี้ก็น่าจะเป็นทีมโกเลม B10 กับ สิบสอง ทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมแนะนำหลายๆคนถามอีฟิตมืดปรับใหม่ใช้ได้ไหมได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องไปนั่งฟิวชั่นอีฟิตมืดเพิ่มอีกหนึ่งตัวมันเสียเวลา และใน meta นะปัจจุบันมันไม่จำเป็นแล้วมันเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นนะครับผมจึงไม่แนะนำอีฟิตมืดอยู่ดีฟินิกน้ำเช่นเดียวกันตก meta ไปแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาฟิวชั่นแนะนำว่า rush ไปทำรีบไปทำพาราดินแสงเป็นตัวฟิวตัวแรกจะสะดวกสบายกว่า เพราะว่าพอผ่านโกเลมสิบแล้วคุณจะสามารถผ่านหอได้ไวมากเมื่อคุณมีพาราดินแสงมันจะชัวร์มาก แล้วก็สามารถกด auto ไม่ต้องมานั่งกดมือทีละชั้นได้ด้วยนะฮะ <laughs> สบายกว่าเยอะนะฮะโอเค นี่ก็คือในส่วนของ ทีมโกเลมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครจะโหลด Summoners War มาเล่นลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โหลดมาเล่นด้วยกันได้ แล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับสำหรับเอ่อ อี พี ต่อไปจะพูดถึง Guide หอ ตัวละครที่อัปเดตมาในปีนี้มีตัวอะไรน่าปั้นบ้าง step ในการทำเป็นอย่างไรแล้วแต่ทำโกเลม B10 เสร็จไปหอต้องทำตัวอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะมา เล่าเรียงให้ฟังใน อี พี ที่สามนั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม เฮ้ยผมต้องจบด้วยโกเลมดิ เดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปโกเลม